เดี๋ยวเท้าบวม เดี๋ยวมือบวมอีก แม่ท้องอย่างเราเราต้องรับมือกันยังไง มาดูวิธีตามนี้กันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพดีปลอดภัย แม่ท้องคลอดไวแข็งแรงนะคะอาการบวมน้ำเป็นภาวะที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ท้อง เนื่องจากมีของเหลวสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อของร่างกายมากจนเกินไปค่ะ จนทำให้ส่วนต่างๆในร่างกายบวมขึ้น โดยเฉพาะบริเวณข้อเท้าและเท้าค่ะ เพราะร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน และสาเหตุอื่นๆจากภายนอกค่ะ หนึ่ง ลดการทานของเค็มจัดเนื่องจากอาหารที่มีรสเค็มจัดจะทำให้ร่างกายมีโอกาสบวมสูงมากขึ้นค่ะ แม่ท้องสามารถทานได้ แต่ต้องทานในปริมาณที่น้อยมากค่ะ และดื่มน้ำปริมาณมากขึ้น จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ สอง นอนยกเท้าให้สูงขึ้นสำหรับแม่ท้องที่มีอาการบวมเท้าอย่างหนักหน่วง การนอนที่ดีเพื่อลดอาการนี้ต้องหาหมอนมาหนุนเท้าขณะนอนค่ะ โดยให้เท้าอยู่สูงกว่าลำตัวค่ะ ทำให้เลือดในเท้าไหลเวียนได้ดีมากขึ้น และไม่กองอยู่ที่เท้าค่ะ สาม ห้ามยืนเป็นเวลานานคุณแม่ท้องที่ต้องทำงานไปด้วยจะเจอกับปัญหาเท้าบวมแน่นอนค่ะ เพราะการทำงานที่ต้องยืนและเดินเป็นเวลานาน ยิ่งทำให้เลือดบริเวณเท้าไหลเวียนได้ยาก ดังนั้นแม่ท้องต้องจัดสรรเวลาพักผ่อนในแต่ละวัน ให้มีการนั่งที่มากขึ้นเพียงพอ เท่านี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการบวมได้ค่ะ สี่ งดกิจกรรมกลางแจ้งการทำกิจกรรมกลางแจ้งแสงแดดร้อนๆ อาจเป็นอีกหนึ่งปัญหาของอาการบวมน้ำได้ค่ะ ไม่ควรทำนานจนเกินไป เวลาอยู่นอกบ้านในวันที่อากาศร้อน ต้องหันมาพักผ่อน หรือว่ายน้ำเบาๆกับกีฬาในร่มแทนนะคะ ห้า ไม่ใส่ถุงเท้ารัดแน่น หรือเสื้อผ้ารัดรูปเมื่อแม่ท้องมีอาการบวมตามร่างกายต่างๆแล้ว ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่เบาสบายไม่รัดรูปค่ะ ไม่ใส่ถุงเท้าหรือถุงน่อง เพราะจะยิ่งทำให้เลือดไหลเวียนได้ยาก ควรใส่รองเท้าที่ระบายอากาศไม่รัดเท้า จะช่วยให้แม่ท้องลดอาการบวมลงได้ค่ะ แม้ว่าอาการบวมจะเป็นเรื่องปกติของแม่ท้องที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่อาการบวมแม่ท้องที่ผิดปกติได้แก่ บวมบริเวณหน้าและรอบดวงตา บวมข้อมือ ข้อเท้า ซึ่งอาการบวมแบบนี้แม่ท้องอาจมีภาวะแทรกซ้อนอื่นตามมาได้ ให้รีบพบแพทย์ทันทีนะคะ ตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และดูแลตนเองเพื่อลูกน้อย
อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย